ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องที่คุณวางใจได้ในการรีวิวรถยนต์ทุกรูปแบบอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นรถสำหรับวิ่งในเมือง รถอเนกประสงค์หรือแม้กระทั่งรถบ้านที่พร้อมพาคุณออกไปผจญภัยนอกเส้นทางอย่างมีสไตล์ วันนี้เราขอนำเสนอรถบ้านที่น่าสนใจเป็นพิเศษ นั่นคือ Isuzu NLR Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกดัดแปลงจากแชสซีรถบรรทุกขนาดเล็กของ Isuzu ที่มีความทนทานสูงให้กลายเป็นยานพาหนะที่สามารถอยู่อาศัยและเดินทางไปได้ทุกที่ มาร่วมกันสำรวจรายละเอียดของรถรุ่นนี้ทั้งในด้านการออกแบบ สมรรถนะและความสามารถรอบด้านที่น่าทึ่ง หัวใจหลักของรถคันนี้คือ Isuzu NLR สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นแชสซีรถบรรทุกขนาดเล็กจากตระกูล N Series ของ Isuzu ซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลกในหลายบทบาท ตั้งแต่รถขนส่งไปจนถึงรถกู้ภัยแชสซีรุ่นนี้มีน้ำหนักรถรวมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม จึงเป็นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการแปลงเป็นรถบ้าน ขณะเดียวกันยังสามารถขับได้ด้วยใบขับขี่ทั่วไปในหลายประเทศ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร แม้จะไม่ใช่ตัวเลขที่โดดเด่นในด้านความแรง แต่เครื่องยนต์รุ่นนี้มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานและตอบสนองได้ดีในรอบต่ำ โดยเฉพาะเมื่อใช้งานนอกถนนหรือบรรทุกของหนัก ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า Isuzu ได้ปรับปรุงช่วงล่างให้ดีขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงบุคลิกแบบรถเพื่อการพาณิชย์ไว้อย่างชัดเจน ถึงกระนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่อยู่อาศัยภายในรถบ้าน ความรู้สึกกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง การตกแต่งภายในที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดสามารถเปลี่ยนพื้นที่จำกัดให้กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่น่าอยู่ ตัวถังภายนอกโดยทั่วไปจะใช้วัสดุกันความร้อนและทนทานต่อทุกสภาพอากาศ มีช่องเก็บของภายนอกหลังคาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และมักมาพร้อมกันสาดที่ยืดออกได้ เมื่อเข้าสู่ภายในจะพบกับพื้นที่ใช้สอยที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เฟอร์นิเจอร์แบบมัลติฟังก์ชันช่วยให้ใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริเวณด้านหน้ามักติดตั้งเตียงนอนขนาดควีนเหนือห้องโดยสาร พร้อมโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถพับเก็บและปรับเป็นเตียงเสริม ครัวขนาดเล็กประกอบด้วยเตาแก๊สสองหัว ไมโครเวฟตู้เย็น และอ่างล้างจานห้องน้ำแบบเปียกมีฝักบัวและโถสุขภัณฑ์ ระบบไฟฟ้าภายในใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแบบ สิบสอง โวลต์พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ระบบแปลงไฟและถังน้ำครบครันแสงไฟเลดอบอุ่นพื้นไวนิลลายไม้และการตกแต่งโทนอบอุ่นช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ ห้องโดยสารด้านหน้ามีการปรับปรุงในปี สองพันยี่สิบห้า โดยติดตั้งพวงมาลัยพาวเวอร์หน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ เครื่องปรับอากาศและฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้นแม้ยังคงความเป็นรถพาณิชย์อยู่บ้าง แต่ตำแหน่งขับขี่สูงช่วยให้ทัศนวิสัยเยี่ยม มองเห็นถนนได้กว้างระบบความปลอดภัยมาตรฐานมีทั้ง เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยตามออปชั่นเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและเกียร์กึ่งอัตโนมัติ ให้การควบคุมที่มั่นใจโดยเฉพาะเวลาขับขึ้นเขาหรือบรรทุกหนัก พร้อมความสามารถในการลากจูงสูงถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความสามารถในการลุยทางวิบากหากติดตั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพิเศษจากผู้ผลิตอิสระเช่น Earth Cruiser หรือ Power Star ที่เพิ่มความสูงช่วงล่างเปลี่ยนยางเป็นแบบออฟโรดติดตั้งวินและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ จึงสามารถเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ทุรกันดารได้จริง ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าลึกหรือภูเขาสูงรถคันนี้สามารถพาคุณไปถึงจุดหมายอย่างมั่นใจ ขณะเดียวกันก็ยังมีขนาดที่สามารถขับในเมืองหรือจอดในพื้นที่จำกัดได้อย่างคล่องตัว ในด้านราคาแชสซี Isuzu เอ็น แอล อาร์ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นในช่วง ห้า หลักกลางในหลายประเทศ แต่เมื่อรวมค่าแปลงเป็นรถบ้านเต็มรูปแบบ ราคาสามารถเพิ่มขึ้นตามอุปกรณ์และวัสดุที่ใช้ ซึ่งสะท้อนคุณภาพของพื้นที่อยู่อาศัยภายใน หากเปรียบเทียบกับรถบ้านสำเร็จรูป รถคันนี้อาจไม่มีความหรูหราเท่า แต่ให้โครงสร้างที่แข็งแรงกว่า ปรับแต่งได้หลากหลายกว่า และมีความเหมาะสมกับสายลุยมากกว่า ในด้านการดูแลรักษาถือว่าทำได้ง่ายเพราะเครื่องยนต์ของ Isuzu เป็นที่รู้จักในด้านความทนทานและหาอะไหล่ได้ง่าย ระบบเครื่องยนต์สามารถใช้งานได้นานนับแสนกิโลเมตรหากดูแลดี แต่ในส่วนของระบบภายในบ้าน เช่นไฟฟ้าและประปาจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของผู้ผลิตตัวถังแคมเปอร์ จึงควรเลือกบริษัทที่มีชื่อเสียง และตรวจสอบการรับประกันให้ชัดเจนก่อนซื้อ ท้ายที่สุดแล้ว Isuzu เอ็น แอล อาร์ Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้พยายามเป็นรถบ้านที่หรูหราหรือไฮเทคที่สุด แต่สิ่งที่นำเสนอคือพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้ และการออกแบบที่ยืดหยุ่นเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถบ้านที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นนักเดินทางนักทำงานระยะไกล หรือผู้ที่รักอิสระบนท้องถนนรถคันนี้ ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว หากคุณชอบรีวิวนี้ และต้องการติดตามรถยนต์รุ่นพิเศษจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง FH Auto Review ของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลที่มีคุณภาพเกี่ยวกับยานยนต์ ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้ว พบกันใหม่ในรีวิวถัดไป